ไอ้ปุ๋ยอาจารย์นี่สุดยอดจริงๆนะไอ้ห้าปอนี่
มันมันมันเป็นยังไงครับ
โอ้ผมไม่อยากใช้แล้วมันเหนื่อย
มันเหนื่อย
<laughs> มันเมื่อย
มันเมื่อย
อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
เป็นไงเป็นไง
เนาะ ไอ้ครั้งแรกที่ผมมาขายน่ะผมยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยอาจารย์ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อันนั้นน่ะผมกรีดผมกรีดหกมีด
อืม
อ๋อกรีดหกมีด ได้หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบโล
อืมอืมอืม
อ๋ออันนี้ ผมมาเริ่มกรีดวันที่ยี่สิบเก้าพร้อมกับการพ่นปุ๋ยของอาจารย์น่ะ
ครับ
ผมเริ่มกรีดมีดแรกเลยนะ
ครับ
พ่นปุ๋ยแล้วก็กรีดเลยตอนเย็นเนาะ
ครับ
กรีดแค่สี่มีด
อืม
ได้หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบโล
กรีดสี่มีดได้หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบโล
ครับ ถ้าสมมติว่าผมกรีดหกมีดเนี่ยก่อนใช้ของอาจารย์เนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ได้เกือบสองตันบ่
โอ้ มันก็ที่พูดแล้วเนาะ
ผม ผมบอกแล้ว
<laughs>
มันเหนื่อย
เหนื่อยแล้วสิ
เนี่ย
อ่านเจอปัญหาแล้ว
ให้เลยปุ๋ยนี่ <laughs> ตอนนี้ผมผมพ่นไปรอบสองแล้วเนี่ยอาจารย์
<laughs> ครับ
ไปรอบสองแล้วมันเหลืออยู่เหลืออยู่เดี๋ยวพอหมดอีกเดี๋ยวผมจะสั่งอีกนี่
ครับครับครับ
ผมจะไม่เหนื่อยตายนะพ่อ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ่า ผมโทรผม ผมโทรมาเล่าให้อาจารย์ฟังนะแค่นี้นะ
ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ